สวัสดีค่ะวันนี้แนนซี่ก็จะพาไปเที่ยวที่จังหวัดชนบุรีค่ะที่จังหวัดชนบุรีเขาก็จัดง,งานตลาดนัดเพื่อช่วยเหลือประชาชนต้านภัยโควิดนะคะก็มีการจัดตลาดนัดแล้วก็มีร้านค้ามาออกร้านมากมาย ทางแม่ไพรินหรือคุณไพรินโตอิ่มซึ่งเป็นรองนายกเทศมนตรีท่านอ้อยม่วงหักจังหวัดคนครสวรรค์และเป็นเจ้าของปา้าแม่ไพรินและปา้าจาาวิรัตก็ได้นำคณะปา้าจาาวิรัตนะคะมาออกรถโชว์และมาโปรโมท ปลา,าแม่ไพลินค่ะซึ่งในงานนี้นะคะก็มีการจำหน่ายในราคาเพียง19บาทมีการปรุงอาหารต่างๆเช่นยำขนมจีนส้มตำให้ชิมฟรีในงานพร้อมกันนี้ก็ได้นำน้ำพริกต่างๆเช่นปลา,าผัดสุก น้ำปลาลาแม่ไพลินแจ่วบองมาจำหน่ายในราคาพิเศษค่ะน้ำพริกต่างๆนั้นและน้ำปลาล้าแม่ไพรินก็มีวางจำหน่ายแล้วทั่วประเทศเราก็มาดูบรรยากาศในงานที่ตลาดหน้าสารจังหวัดชนบุรีค่ะขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการปรลาล่าจาวิรัดน้ำปลาาปั่นสูงแม่ไพรินคุณไพรินโตอิ่ม รองนายกเทศมนตรีท่าน้ำอ้อยม่วงหาพยุหะคีรีจังหวัดนครสวรรค์และเป็นเจ้าของปาราจาวิรัตบริษัทเอ็ p เคเอ็กเสวัสดีค่ะแอนนีที่รับสมัยนะคะวันนี้เนี่ยดีใจมากเลยได้มาไทยเที่ยวไทยวันนี้อยู่ที่จังหวัดชนบรุรีสวัสดีค่ะพี่ อ้าวได้ข่าววันนี้เราเกี่ยวก้อยกันมาทําอะไรเนี่ยวันนี้นะคะมาเปิดตัวนะคะเปิดตัวนะ้ำปลาราแม่เพลินจ่าวิรัตปันสุขค่ะยุคโควิดขวดละ19บาทเท่านั้นค่ะ,คะก็หลังจากที่เราเออเขาเรียกอะไรล่ะเป็นข่าวไปทั่วโลกนะ,ะเออปลาราอะไร19บาทปันสุข2องแสนขวดสุดท้ายวันนี้ตลาดนัดค่ะตลาดนัดชนบุรีค่ะ,คะ ต้านไทยโควิดใช,ใช่ค่ะใช่ค่ะกรใจอุดหนุน,นสินค้าไทยไปอยู่ตลาดน้าศาลใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะวันนี้มาไก่คะ่ะมาจากนาครสวรรค์นะคะมาจังหวัดชนบุรีะคะ่ะวันนี้นําอะไรมาบ้างคะพี่วันนี้นะคะเราก็มาเปิดตัวนะ้ำปลาแม่ไพเรินจาววิรัตให้กับชาวชนบุรีนะคะเพียงขวดละ19บาบาทนะคะแล้วเราก็นำน้ำพริกมาด้วยนะคะมาจากนครสวรรค์แล้วก็เราบะตำ มาตามส้มตำน้ำปลาแม่เพลินแล้วก็มายำขนมจีนน้ำปลาแม่เพลินเนี่ยค่ะอร่อยอร่อยค่ะมีน้ำพริกอะไรบ้างพี่มีน้ำพริกปลาส้งเครื่องจากวิรัตนะคะแจ่วบอกสรงเครื่องแจ่วลาวรสแซ่บนะคะแล้วก็แล้วก็แจ่วลาวพริกสดแล้วก็น้ำพริกอีกมากมายหลายชนิดค่ะค่ะค่ะน้ำปลาแม่เพลิน จาววิลล่าปันสุขค่ะมีคนที่ถือไมเลยไหนๆวันนี้เป็นวันของเราค่ะเหมือนเรายึดตลาดยังไงใช่ค่ะวันนี้เรายึดตลาดเลยค่ะเชิญเลยค่ะคาราแม่ไพนปันสุขค่ะจิบเก้าบาทสองแสนขวดได้ข่าวว่าต้องเพิ่มเป็นสี่แสนขวดค่ะมากกว่านั้นค่ะมากกว่านั้นค่ะอ่าเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะร้อยปีคู่คนไทยเนาะใช่ค่ะอ่าแล้วก็มี น้ำพริกแจ่วบองค่ะแจ่วบองทรงเครื่องแจ่วลาวนะคะรสแซ่บแล้วก็ปะลาร้าทรงเครื่องแล้วก็มีน้ำพริกอีกมากมายหลายชนิดค่ะเป็น20-30ชนิดเลยค่ะของจ่าวิรัติค่ะเพราะฉะนั้นจังหวัดไหนเนี่ยต้องการให้เราไปร่วมค่ะก็เรียกอะไรสื่อสารตำนานปลาราไทยใช่ค่ะใ,ใช่ค่ะติดต่อมาได้ที่เบอร์ศูนย์ห้าหก สามแปดหนึ่ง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 แล้วก็ศูนย์ห้าหกสองหกเจ็ดสี่เก้าเก้านะคะแล้วก็เบอร์ของแม่เพลินนะคะก็ศูนย์แปดหนึ่งสามเก้าสี่หนึ่งเก้าเก้าเก้าค่ะ, 99, คะ,น,ะนอกจากแม่เพลินวันนี้น่าจะมายืดหัวอาหาที่จังหวัดชนบุรี <c oughs> แล้วกู้น่ากลัวเนาะค่ะมาส่งความอร่อยให้ทั่วจังหวัดชนบุรีเลยค่ะวันนี้นะคะ <c oughs> ใหญ่กับเพื่อนและคนเยอะกับเพื่อนเลยคนะก็มีทั้งส้มตำใช่ไหมใช่ค่ะขนมจีนค่ะน้ำปลิกค่ะแล้วก็ปลาค่ะค่ะนะคะแล้วก็วันนี้คนมาเยอะมากนะคะก็วันนี้นะคะเหมือนกับแบบเป็นตลาดนัดต้านโควิดใช่ค่ะนะคะแล้วก็อุดหนุนสินค้าไทยค่ะได้ข่าวว่าเร็วๆนี้พี่ไวรินจะก้าวเข้าสู่ องการเซลลูลอยเป็นไงไปก่าวเลยเคยเล่นพันท้ายนรสีเขาเขอค่ะก็กำลังจะก้าวสู่เป็นนักแสดงนะคะนักแสดงนักแสดงเรื่องตำนานปลาร้าค่ะแม่ไพรินแม่นตำนานปละ้าตั้งแต่ปู่ย่าตายายมานะคะก็ผ่านมาร้อยกว่าปีค่ะ เป็นสร้างเป็นตำนานปลาเเนนี่่่ยยราอูติดแม้ำใช่ค่ะใช่นนั่จำได้ใช่ค่ะอยู่ติดแม่น้ำเจ้าพญาเลยค่ะแล้วเราก็สืบสารตำนานตั้งแต่เสด็จประพาสต้นค่ะจนกระทั่งถึงรุ่นแม่ไพดินค่ะค่ะนะร้อยกว่าปีค่ะนะถ้าใครคิดถึงสมัยแม่พลอยสิพี่ใช่ค่ะ้ใช่ค่ะสมัยเก่าสมัยดั้งเดิมแปลงโฉว์ค่ะจริงๆริอะแปลงโฉว์ อ,อยากให้พี่ไพรินฝากอะไรให้ท่านผู้ชมให้รอคอยดูตำนานแม่ไพรินเร็วๆนี้ค่ะก็ขอฝากท่านผู้ชมนะคะก่อนอื่นขอฝากปะลาร้าก่อนนะคะปะลาร้าจ่าวิรัตปลาร้าแม่ไพรินนะคะ,คะมันมีมากมายหลายชนิดค่ะเพราะว่าเราคงความอร่อยมาผ่านรุ่นสู่รุ่นมาเป็นร้อยกว่าปีแล้วนะคะ,คะก็อยากจะขอฝากอีกเรื่องนึงก็คือจะมีตำนานปะลาร้านะคะเราคงจะ สร้างตำนานปลาลาที่เดินทางมาร้อยกว่าปีเพื่อให้ท่านทุกๆท,ท่านได้ชมตำนานปลาล่าของสายน้ำเจ้าพญา,า,า,าค่ะจากแม่ไพรินค่ะสู่แม่ไพรินอะไรนะเจ้าพญาสวยแล้วพดีค่ะเรามาใหม่ค่ะเจ้าพญาสู่แม่ไพรินค่ะ ตำนานปลาค่ะเดินทางไกลค่ะเดินทางไกลค่ะใช่ค่ะนะคะก็จริงๆแล้วพี่ไยลินเนี่ยนะคะเธอเป็นรองนายกเทศมนตรีท่าน้ำอ้อยม่วงหักนะคะจังพยุหักกิรีจังหวัดนครสวรรค์นะคะแต่ในฐานะนักธุรกิจเธอเป็นคนบุกเบิกอาหารไทยแท้ไม่ให้มาร้อยกว่าปีนะคะก็ติดต่อได้นะคะทราบว่ามีสํานักงานทรงไทยในพี่ อยู่ที่บ้านท่าน้าอ้อยนะคะค่ะที่ตาบลท่าน้ำอ้อยอำเภอพะเยาจังหวัดนครสวรรค์นะคะอยู่ซ้ายมือด้านขึ้นไปสายเหนือนะคะค่ะคือเราดักไว้สองข้างสข้างเลยค่ะฝั่งขาล่องกรุงเทพขาล่องกรุงเทพไปฝาขึ้นขาขึ้นเชียงใหม่นะคะทิ้งเทพได้ข่าวที่ตลาดไทยค่ะที่ตลาดไทยก็มีนะคะความอร่อยเราจะส่งกระจายได้ทั่วถึงค่ะ ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะต้องขอบคุณพี่ไพรินนะคะพาแนนได้มาสัมผัสบรรยากาศตลาดนัดมาเที่ยวจังหวัดชนบุรีนะคะแล้วก็มาสืบสารตำนานปราชจาวิรัตแม่ไพรินนะคะแล้วก็จังหวัดไหนสนใจก็ติดต่อได้นะพี่เนาะเราล้อมจะไปรถโชว์ทั่วประเทศนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะค่ะ คุณไพรินโตอิมรองนายกเทศมนตรีท่าน้ำอ้อยโมงหักอำเภอพยุหะคีรีจังหวัดนครสวรรค์และเจ้าของปาราจาวิรัตได้เลิกเปิดตัวนะ้ำปาราแม่ไพรินจาวิรัตปันสุขด้วยราคา19บาทเพื่อช่วยคนไทยในยุค new normal ให้ผ่านวิกฤตไปได้กันแคมเปญน,นี้จะมีกำหนดประมาณ200,000ขวด นอกจากนี้ปราจาวิรัตยังมีผลิตภัณฑ์ใหม่ออกสู่ตลาดเช่นน้ำพริกไปย่างปลาทรงเครื่องคางกุ้งแจ่วบองในานามปราจาวิรัตน้ำปลาแม่ไพรินจาวิรัตปันสุขออกวางตลาดแล้วสามารถสั่งซื้อได้ที่สาขาตลาดไทยและที่ร้านจำหน่ายสำนักงานเอาเลสจาวิรัต ริมถนนสายเอเชียก่อนเข้ากรุงเทพและก่อนที่จะขึ้นไปทางนครสวรรค์ค่ะ อันดับหนึ่งสำหรับจุดหมายนี้ NKX Travel 30ปีแห่งความเชื่อถือและการบริการเปิดมิติใหม่ในยุคเที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกในราคาถูกแต่คุณภาพเต็มร้อย จากเหนือสู่ใต้จากอีสานสู่ตะวันออกจากทะเลสู่ภูเขาสายน้ำและเรือแพรเที่ยวภูเขาที่จังหวัดกาญจนบรุรีย้อนรอยสะพานข้ามแม่น้ำแควไตโยฟังเสียงทะเลเสียงคลื่นสายลมกับหัวหินชะอําเที่ยวน้ำตกที่จังหวัดนครนายกพายเรือไหว้พระก้าววัดที่กรุงศรีอยุธยาและอีกลหลายๆโปรแกรม ทัวราคานาทีทองจอง0819845856จองวันนี้รับฟรีหน้ากากอนามัยเจลแอลกอฮอลและของขวัญอีกหลายชิ้นเที่ยวโปรแกรมหรูอาหารเลิศก,กับ NK Express Travel ใบอนุญาตท่องเที่ยวเลขที่11ทับ1820